เมื่อช่วงที่แล้วก้ามปูได้พาคุณผู้ชมไปดูการทำงานในเขตพื้นที่สายไหมกันมาแล้วนะคะ แต่ว่าที่ภาคอีสานค่ะ ก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ ที่โดดเด่นในเรื่องของการจัดการขยะเอามากๆ ซึ่งตอนนี้นะคะก้ามปูก็เดินทางมาที่ตำบลพังโคนจังหวัดสกลนครค่ะ เพราะที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการเป็นชุมชนต้นแบบ ชุมชนปลอดขยะค่ะซึ่งเรื่องราวนี้นะคะ ได้เคยถูกถ่ายทอดผ่านผลงานสารคดีของน้องๆในโครงการกบจูเนียร์ปี เจ็ด ค่ะ ซึ่งการถ่ายทำในเรื่องของการจัดการขยะในครั้งนี้นะคะ ก้ามปูก็ได้นัดกับน้องๆโรงเรียนพังโคนวิทยาคมเจ้าของรางวัลไว้ด้วยละค่ะ เพื่อมาช่วยพาก้ามปูไปทำข้อมูลนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการถ่ายทำอีกด้วยค่ะ
วันนี้ก้ามปูก็เลยต้องแบบขอให้น้องๆนะคะ ต้องพาไปดูเพื่อที่จะตามรอยเส้นทางของการจัดการขยะ
ค่ะ
ในชุมชนพังโคน
ค่ะ
แห่งนี้ใช่ไหมคะเขาแบบจัดการอะไรยังไงบ้าง
คือชุมชนเนี้ยค่ะเขามีการจัดการมาตั้งตั้งแต่ประมาณน่าจะสักสี่ปีได้อะค่ะ
ค่ะ
มันเกิดปัญหาก็คือว่า มีแมลงวันเยอะจนต้องกางมุ้งกินข้าว
ค่ะ กางมุ้งกินข้าวเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมันเยอะมากเนื่องจากว่าโรงขยะก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วเนื่องจากว่าปริมาณขยะมันเพิ่มขึ้นแต่ละปีมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันเลยทำให้แบบว่าอ่ากลิ่นของขยะเนี่ยมันแบบมาจนถึงตรงเนี้ยค่ะหมู่บ้านตรงเนี้ยเลยอะค่ะ
อืม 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 ค่ะ
อ่าขยะเนี่ยจะมาจากหลายๆตำบลที่เขาจะเอามาทิ้งเป็นขยะที่ไม่สามารถนำเอาไปทำอะไรได้แล้วจะเอามาใช้ฝังกลบที่นี่อะค่ะหลายๆหมู่บ้านหลายๆตำบลจะมาทิ้งที่นี่ไม่ใช่แค่ว่าตำบลเอ่อพังโคนอย่างเดียว
ค่ะ แล้ว พังโคนอ๋อแสดงว่าเป็นจุดแบบพักขยะใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
ประมาณได้ไหมอ่ะมันเท่าไหร่อ่ะ
โหมันมันหลายหลายหลายตันหลายสิบตันมากค่ะพี่คือแบบ
ค่ะ
มันมันเยอะมากจนคือเนี่ยพี่เห็นดินที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะคือเนี่ยก็คือมันเกิดจากการที่เราถมดินกลบขยะใช่
เออ กลบขยะฝังอ๋อเขาคือเขาเป็นวิธีฝังกลบนี่
ค่ะ อันนี้มันก็จะสูงดินก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงเนี้ยก็คือเป็นที่วัด
ค่ะ
แท่งวัดอ่าพื้นดินนะคะเมื่อดินมันสูงเกินตัวเนี้ย ก็คือเราจะต้องทำการเปลี่ยนบ่อเป็นไปฝังกลบบ่ออื่น
อ๋อหมายถึงว่าถ้าพอมันกลบขยะมันก็จะสูงขึ้นถูกไหมตอนนี้ดินมันก็อยู่ที่ประมาณ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ยังเหลืออีกอีกอีกเยอะเหมือนกันประมาณเมตรกว่าๆได้ถ้าวัดจากสายตาเมตรสองเมตรได้แต่ถ้ามันสูงเกินตรงนี้เมื่อไหร่
ค่ะ ใช่ ก็ต้องเปลี่ยนบ่อ
เปลี่ยนเลย
ทันทีเลย
อุ้ยมันก็สูงเหมือนกันนะ
ใช่แต่ว่าคือเนื่องจากว่าตอนที่พวกหนูมาถ่ายอะค่ะมัน
อืม
ยังต่ำกว่านี้ตั้งเยอะนะ
นะ
แล้วแบบคือผ่านไปประมาณหกเดือนเองเนี่ยมันขึ้นมาเยอะเหมือนกันก็คือแบบ หนูก็ว่าอีกไม่นานนะจะถึงตรงเนี้ยก็อีกไม่นานใช่ค่ะ
อ่า เพราะว่าขยะมันเกิดขึ้นทุกวัน
ใช่
นะ
เมื่อได้ทราบข้อมูลได้พูดคุยถึงปัญหาและกระบวนการจัดการขยะของชาวบ้านที่นี่จากน้องๆแล้วนะคะ ก้ามปูก็จะขอลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านค่ะ เพราะว่าอยากจะเห็นกับตาแล้วล่ะค่ะว่าเขาจะคัดแยกขยะกันมากขนาดไหน และเมื่อแยกแล้วนะคะ ขยะเหล่านี้จะถูกนำไปที่ไหนต่อบ้าง
โหพอเดินเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีถังขยะค่ะที่ตั้งไว้อยู่หน้าบ้านนะคะ แต่ว่าถังขยะจะไม่ได้เป็นถังปกติทั่วไปนะคะ อย่างบ้านนี้สังเกตเห็นได้เลยว่าจะเป็นลักษณะเหมือนตะแกรงแล้วก็มีช่องแยกเอาไว้หลายช่องมากๆ ซึ่งด้านในนะคะก็จะถูกคัดแยกไว้เป็นแบบอ่ะอย่างช่องนี้ก็จะเป็นพวกแกลลอนที่ใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ เป็นแกลลอนพลาสติก แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นขวดแก้วนะคะแล้วก็จะมีขวดน้ำพลาสติกด้วย เชื่อว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการคัดแยกขยะของชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งการคัดแยกขยะที่นี่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะคัดแยกเพื่อการขายค่ะ ซึ่งขยะนั้นก็จะถูกจำแนกออกเป็นหลายอย่างตามวัสดุค่ะ อย่างที่บ้านของคุณป้าท่านนี้นะคะ ก้ามปูเห็นว่ามีการแยกขยะไว้หลายอย่างมากๆ เดี๋ยวจะต้องขอเข้าไปดูสักหน่อยแล้วละค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง
อันนี้มันจะแยกแบบหลายอย่าง อันนี้จะเป็นถุงพลาสติกก็จะแยกอีกต่างหาก
คือถุงพลาสติกก็ไม่ได้แค่เอามาใช้งานอย่างเดียว
ไม่ค่ะ ถ้าเป็นค่ะ
แยก
ขายได้ค่ะ ถุงพลาสติกก็ขายได้ แล้วก็ขวดนี่เราก็จะแยกออก
ค่ะ
ถ้าขวดขุ่นเราก็จะแยกออกต่างหาก
ขวดขุ่นอ๋อ
ค่ะ
ขวดขุ่นแบบนี้ที่ไม่ใสไม่เป็นแก้ว
ดามันจะ ค่ะไม่เป็นแก้วนี่เขาจะ
หรือหรือพลาสติกใสๆ
ค่ะอันนี้ใช้ใสๆนี่เขาจะเรียกกันพลาสติกเพชรเขาเขาเรียกว่าเพชรอันนี้นะ
เพชร ค่ะ เขาเรียกว่าเพชร อันนี้คือเพชร
ค่ะ ค่ะ มันจะราคาแตกต่างค่ะ
อ๋อเหรอคะ
กับอันนี้มันจะราคาไม่เหมือนกัน
ราคาอันไหนอันไหนขายได้แพงกว่ากัน
อันนี้ก็ราคาจะแพงกว่า
ก็คือเลยเป็นเพชรไง
ค่ะ อันนี้เขาก็ต้อง ถ้าแยกอีกก็ต้องเอาออกอีกต่างหาก
คุณป้าบอกว่าการคัดแยกนั้นนะคะ สามารถแยกออกเป็นวัสดุได้หลายประเภทเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติกแบบใส ขวดน้ำพลาสติกแบบขุ่น ขวดนมแบบขุ่น ขวดแก้วใส ขวดแก้วสีสี ถุงพลาสติก หรือแม้กระทั่งฝานะคะ ก็จะต้องนำออกแยกจากขวดค่ะ ซึ่งสิ่งต่างๆที่ก้ามปูกล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่มีราคาทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
มันสะอาดในตาแล้วก็เวลาเราทำมันก็มีผลประโยชน์ของเราติดตามมานิดๆหน่อยๆมันก็มีความสุขผลพลอยได้คือความสะอาด ความน่าดูแบบนี้ใครมาใครก็ชอบใครมาใครก็บอกว่าโอ๊ย
เออ อ๋อ
น่าอยู่จังเลยแบบนี้พอใจ
อ๋อ
เมื่อทำการคัดแยกขยะแล้วนะคะ ส่วนที่นำไปขายได้ชาวบ้านเขาก็จะเก็บสะสมไว้ เพื่อรอนำไปจำหน่ายให้กับทางเทศบาลในวันและเวลาที่กำหนดค่ะ แต่ขยะที่ไม่สามารถนำไปขายได้อย่างพวกเศษอาหารนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก หรือมาทำเป็นแก๊สชีวภาพค่ะ อย่างที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณลุงมงคลคนนี้ค่ะ ที่เป็นตัวอย่างนะคะในการนำเศษอาหารมาทำเป็นแก๊สชีวภาพ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆด้วยล่ะค่ะ
ก็จากที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเรานี่จะใช้ถังแก๊สนี่ประมาณ ห้า ถัง
ห้าถังคือถังแก๊สปกติใช้ห้าถัง
ครับ ครับ ก็ เดี๋ยวนี้นะปัจจุบันก็ใช้ใช้สามถังคือลดจากห้า ห้าถังมาเป็นสามถังสามถัง
ค่ะ ก็คือประหยัดไปได้สองถังเลยทีเดียว
ประหยัดสองสองถังครับผม
ก็ถือว่าลดต้นทุน แล้วเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนที่ที่ยังไม่ได้มีโครงการอะไรอย่างนี้เข้ามาแบบขยะในในบ้านในครัวเรือนในชุมชนเยอะไหมคะ
ก็เยอะฮะขนาดถังใหญ่ๆนี่เต็ม
เต็ม
ครับแล้วก็ไปตั้งไว้ก็อาจจะเป็นพวกหมาพวกอะไรคุ้ยพวกเศษอาหาร
อ่า
ทำให้เกลื่อน
ค่ะ
หลังจากที่มีโครงการนี้เข้ามาก็ไม่มีถังขยะ
อืม
แล้วก็แยกส่วนที่ใช้ประโยชน์ได้ก็คือเป็นพวกเน่าเปื่อยได้ก็คือเอามาลงบ่อ
และในช่วงหน้านะคะก้ามปูจะพาไปดูบรรยากาศการแลกซื้อขยะของชาวบ้านตำบลพังโคนค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ กลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ทั้งขวดมีทั้งกระดาษ มีทั้งกล่องวันนี้ได้ไป แปดสิบเจ็ด บาท